ไป หากินหญ้า สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ถ้าบอกว่าเช้าแต่ว่าดูนาฬิกาแล้วไม่เช้านะครับ6 โมงนะครับแต่บรรยากาศก็ยังสดชื่น นี่เดี๋ยวมาดูว่าตื่นเช้ามาถ้าเผื่อเราอยู่ทุ่งนาเราทำอะไรบ้างนะ ภารกิจแรกวันนี้ก็คือไปปล่อยวัวกันนะครับ วัวที่นี่ก็จะง่ายๆหน่อย เพราะว่าเลี้ยงแบบ ล้อมสวนล้อมที่นาไว้นะครับ ปล่อยไปแล้วมันก็ลงมาเองนะไปรอนะครับรอที่ประตู นี่ มีคนดื้อครับ ทีนี้ชอบไปไม่เหมือนเพื่อนไปแล้ว ไปหาเลาะกิน ต้นไม้เขานะครับเขาก็เลยผูกไว้ก่อนเดี๋ยว ปล่อยเพื่อนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตามไป ทีมงานมารอแล้วครับ ทีมงานมารอแล้วตอนนี้มีวัวอยู่ เท่าไหร่6 7นี่ตัวเล็กนี่เพิ่งออกตัวเล็กก็ให้ชื่อกุมภานะฮะ เป็นชาโลเล่ ผสมนะครับ มาออกมาก่อน ถอยได้ไหม เบิ้งสิเปิดให้ ครับ ตัวเล็กนี่ก็เดือนกว่าๆ นั่นพี่เขาครับ เป็นตัวผู้ครับหมาเป็นตัวผู้ หลบครับคุณนายครับ พี่เอก สิลงมานี่ เบิ้ง ออกตีล่ะ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาเปิดให้นะครับ เมื่อคืน เขาพากันลืมปิดประตู นะครับมาเดี๋ยวตัวผู้นะฝั่งนู้น เป็นของคุณอานะครับ หมูป่า นี่ครับ อันนี้ก็สาวน้อย ไป นี่ครับก็จะเดิน เรียงแถวกันลงไปนะครับ นู่นแหละครับ เดิน บรรยากาศตอนเช้าอากาศดีมากนะครับ บรรยากาศที่คนในเมืองเขาถวิลหา แต่พวกเรา ก็ พากันหนีเข้าไปในเมืองเหมือนกัน ไป นี่ครับ ง่ายครับ นี่ก็จะล้อมนะฮะ ล้อม จริงๆวัวก็จะกระโดดออกได้อยู่แล้วนะครับ กระโดดออกได้ แต่มันก็ไม่ไปไหนครับเพราะว่า พ่อแก จะเอา ฟางจะเอา ลำเอาหัวอาหาร ไปใส่กระบะไว้หลอกมันนะครับ ก็คือสักประมาณ บ่ายสามนี่ บ่ายสามหรือว่าถ้าเผื่อแกมาเร็วนะครับเลิกงานมาเร็ว ก็จะเคาะกระมังเรียกนะครับ เขาก็จะขึ้นไป แต่ทีนี้ถ้าวันไหน เจ้าของเขาไม่มานะครับพ่อยังไม่มา ก็จะเดินไปเอง เดินไปแบบว่า มีความหวังว่าจะได้กินนะครับเบาๆหน่อย สัปดาห์ที่แล้ว ฝนตก แบบพายุ ฤดูร้อนลงมา ทำให้มีหญ้าครับ ท้องถิ่นแถวนี้มัน เป็นที่ดอน นะครับ แล้งมาก ถ้าเผื่อฝนไม่มานี่คือ ไม่มีหญ้ากิน นะครับไม่มีหญ้ากินเลย หลายคนก็บอกว่าเลี้ยงวัว ก็เป็นทาสวัวนะครับเลี้ยงวัวเป็นทาสวัว ต้องมาเกี่ยวหญ้าให้มันกิน วัวสบายว่ะ นะครับเราก็จัดสรรพื้นที่นะครับจัดสรรพื้นที่ ในการ ปลูกหญ้านะครับ เพราะว่าบ้านเรามันแล้ง ปลูกหญ้า เพราะว่าปลูกข้าวก็ไม่ค่อยจะได้ ปลูกข้าวไม่ได้ เพราะว่าหน้าฝนหญ้าจะขึ้นแทนหญ้าแทนข้าว ผลผลิตก็ไม่ 100% นะครับ อันนี้เพิ่งคลอดไป นะแม่เขาจะตัวเล็ก นะครับ แม่นี้มาอยู่ด้วยกันก็ มีลูกให้ นะครับนั่นพี่ชายเขานะ ชื่อหลัง แม่มาตามแล้ว ไอ้คนไหน ไปแล้วครับอันนี้คือปล่อยอิสระนะ อันนี้จะเป็นรั้ว ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกก่อนที่จะขึ้นไปบนคอกนะครับ แล้วนั่นก็อีกชั้นที่สอง ก็จะเดินมาถึงนี่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเลี้ยงกันอยู่ 3-4 เจ้าเป็นญาติๆกัน ก็จะเลี้ยงสไตล์เดียวกัน คือจะล้อมนะครับ ล้อมแดนใครแดนเรา ไอ้วัวพวกนี้มันก็จะไปหากันบ้างนะครับไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ นี่ก็จอมสนเหมือนกันนะครับ ชื่อเจ้าขาวครับ วันนั้นก็เดินเขาเดินไปหาสาวอยู่ นาข้างกันนะครับ เพื่อนเขาขึ้นไปจนเย็นแล้วนะฮะ ไม่ยอมขึ้นครับ นี่ก็สาวน้อย นะครับอันนี้รุ่นเดียวกัน แต่บักนี่ คนละรุ่นนะครับน้อง1 ปี ก็จะมากินหญ้าวันนี้ครับเริ่มมีความสุข ที่หญ้ามันเริ่มเขียวนะครับพวกนี้เขาก็จะแฮปปี้หน่อยแต่ก่อนก็เดินกินฟางครับ เดินกินเศษฟาง เสียงนก เตรียมตัวออกหากินนะครับ ก็จะ มีอีก2ตัวจะคลอดก็คือตัวนี้กับตัวนั้น ประมาณสิ้นเดือน อีกสักประมาณ2 อาทิตย์ หรือว่าถ้าออกก่อนก็ประมาณอาทิตย์หน้านะฮะ เราจะมา ถ้ามีโอกาส จะมา ถ่ายให้ดู นะครับ เพราะว่าเลี้ยงวัวแล้วมัน วัวจะ ทำบาปคนนะ คนเลี้ยงเป็นทาสวัว นะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเพราะว่าเรา ก็เลี้ยงมาปล่อยมาแบบนี้นะครับ ก็จะหาหญ้าให้มันกินหน่อยก็ตอนที่ เป็นหน้าฝน แต่หญ้าเราก็ชาวบ้านเขาจะใช้วิธีการ ไปเกี่ยวตามคันนาเนาะ แต่ผม ปลูกหญ้าไว้เป็นแปลงนะครับ ตอนนี้ก็ยังตัดหญ้าให้วัวกินนะฮะ เพราะว่าเป็นเสริมไป บริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าเผื่อฝนไม่ตกมานี่คือ คำว่าสีเขียวนี่จะไม่เห็นเลย นะฮะ แต่นี้ฝนตกไป1สัปดาห์ก็เริ่มเขียวขึ้นมาบ้าง หญ้าที่ปลูกก็ไม่ค่อยได้ตัดให้วัวเท่าไหร่ มาแล้วครับ ลูกพี่ใหญ่ครับ นี่ก็2 ขวบกว่า ตอนแรก นะครับก็ตกใจนะฮะตอนนี้คลอดออกมาเนี่ยบราห์มัน มันเป็นวัวเมืองหนาวนะ ออกมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะฮะหาบหาบนะครับหายใจลิ้น ออกมา หอบ อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่ เลี้ยงไปครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย อย่างหนึ่งก็เราก็จะได้ ขี้นะครับ ขี้วัวมาใส่ ผัก ใส่ต้นไม้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆโดยที่เราก็ไม่ได้เพิ่มเงินเท่าไหร่ มันก็จะหากินไปเองนะครับแต่มันก็จะช้าหน่อย ก็ไม่ได้หวังความเร็วอะไรมากมายนะครับ มีความสุขครับ ได้มาดูวัว ได้มาดูตอนเช้าๆนะฮะถ้าตื่นไหวมาดูวัวตอนเช้าๆถ้าเผื่อแดดยังไม่ออก แต่ถ้า สายๆมาหน่อยก็ จะมีความโอ้ร้อนจัง นะฮะ เขาก็จะได้กินตอนเช้าๆนี่นะครับในตอนนั้นมันก็จะเดินเข้าร่ม เดินไปเอง นี่นะครับ รั้วก็ล้อมแค่นี้นะครับ ก็ไม่ไปนะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า มันไม่ได้หนีมันไม่ได้หนีคอก ไม่ได้หนีคอก แล้วตอนเย็นเขาคิดว่ายังไงเขาก็ได้กิน นะครับ แดดเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยว จะเดินกลับ ขึ้นไปข้างบน นะ ไปไหนกันเนาะนั่นนะ เดินหาต้นไม้ มีต้นประดู่ฝั่งนู้นนะครับ หากินใบอ่อน วัวเล่มันจะกิน ไอ้นี้ กินฟางคำใหญ่นะ นะครับ ตัวดื้อครับ ดื้อตัวเดียว พาเด็กหน่อย ก็มันก็ปลูกมันนะครับ ก็ปลูกเราก็ต้อง จัดการบัวของเรา พ่อแกมาพอดี
บ่ต้องอันนั้นดอก
น้ำตัวเดียว
น้ำตัวเดียว ชอบไปกินของเขา มันก็กินมัน กินมันบ่ เล่าแล้วก็แล้วว่าหน่วยคำ มันบ่มีของก็ปล่อยมันอยู่ มีของกับบ่ยากแต่หัวดีกับบ่ยาก
ไปแล้วครับ เจ้าดื้อ ไปหาขึ้นของเขา มา โอเคครับ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ